สวนเบญจกิติครับ
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มดีนะ
มีสามโซน
มีทางรอบนอก
มันจะมีพื้นบอกอยู่ว่าตรงไหนวิ่งตรงไหนจักรยาน
ทางดีเป็นยางมาตุเป็นยางมาตูมซะแล้ว
ใช่ โซนที่สองที่วิ่งล้อมรอบสระน้ำสระน้ำยักษ์ตรงศูนย์สิริกิติ์ตรงนั้น
สระน้ำ
โซนสะพานครับผม เขาแต่งไฟได้แบบโรแมนติกมาก
เหมือนที่เกาหลีอะประมาณหนึ่งมาเดินมาเดทกับแฟนก็อบอุ่นโรแมนติกอยู่นะ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
เมื่อกี้ นั่งอยู่ในรถเนี่ย ในรถฝนไม่ตกเลย พอแค่ลงมาแล้วก็ ฝนตกอะไรของเขาวะ
สองวันแล้วไม่ได้วิ่ง
เมื่อวานอะไปที่สวนหลวงรเก้าแถวบางนาขึ้นทางด่วนห้าสิบบาทค่าเข้าคนละสิบบาทสี่คนสี่สิบรถจอดอีกสิบบาทห้าสิบบาทเข้าไปปุ๊บฝนตกเสียไปร้อยหนึ่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลยไม่ได้เหี้ยอะไรเลยแล้ววันนี้ก็เมื่อกี้นั่งอยู่นั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่
สวนหลวง
ตรงเนี้ยไม่ตก แต่พอมายืนตรงเนี้ย ฝนตก
เหมือนโดนแกล้ง
สัตว์สัตว์ จริงๆอยากจะเปิดรายการด้วยความสดใส
แต่ทุกครั้งที่กำลังจะเริ่มถ่ายปุ๊บ
แม่งก็จะมาตลอด
ก้อนเมฆมืดดำนี้แต่วันไหนที่เราเออวันนี้เราทำงานดีกว่าเราอยู่ออฟฟิศสดใสเลย
อืมใช่เมื่อกี้อยู่บนรถอะก็เดี๋ยวไปดูภาพแล้วกัน
เหมือนโดนแกล้ง
คือพวกเราอะร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วเราไม่ค่อยซีเรียสอะไรแต่ตากล้องเราดันอ่อนแอซะด้วยโดนฝนไม่ได้เลยหนักเลยทีนี้มาทำงานก็ไม่ได้ป่วยหนักแล้วก็เห็นแก่ตากล้องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาตากล้องคนใหม่
ไม่ได้ ใช่
ที่ร่างกายแข็งแรง
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าเราร่าเริงกันได้เพราะวันนี้เราอยู่ที่สวนเบญจกิติครับ เรียกว่าความเกี่ยวข้องอยู่ตรงไหนบ้างโอเควันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวสวนเบญจกิติเดี๋ยว เดินไปด้วยวันนี้เราจะมารีวิวสวนเบญจกิติ
นี่เขาเรียกว่าเดินเซิร์งนะในภาษาคุกเดินแบบว่าเดินกลางๆเออ
เรียกว่าดูคลิปคุกเยอะเกินจนมีคำศัพท์คุกเต็มไปหมดไหม
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะ
เราต้องรักกันขนาดนี้เลยปะ
แขก รักสุดแขก
โอ้ยโอ้ย
สวนเบญจกิติเนี่ยก็มีด้วยกันสองสวนก็ไม่รู้หรอกว่าอันไหนเรียกว่าเบญจกิติมั่งนะแต่ว่าปกติสวนเบญจกิติที่ทุกคนคุ้นเคยเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือจะอยู่ตรงทางติดกับศูนย์สิริกิติ์
ติดถนนเลยเป็นการวิ่งรอบบ่อน้ำ
เออใช่ก็จะอยู่อันนั้นอันหนึ่งแล้วก็อีกอันนึงอ่ะเดี๋ยวนี้มันมีตรงนี้ซึ่งอันนี้มันคุ้นๆว่ามันทำใหม่ป่ะ
ทำไมทำไมที่มันจะเชื่อมมาจากสวนลุมที่เขาเรียกว่าสะพานเขียวอ่ะ
เออ เชื่อมมาแล้วก็จะมีมาให้วิ่งตรงนี้ก็วิ่งได้ทั้งสองอันแล้วซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะวิ่งให้ดูทั้งสองอันเลย
จะรีวิวดูว่าสองที่เป็นระยะทางกี่กิโล
พร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
มาค่ะ ตลกตลกมากตลกแดกใบ
สวัสดีครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินแต่ว่าได้ยินน้อยมากเลยครับ
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
เอ่อ ธุระคือยังไงนะครับ ก็คือพวกผมจะต้องกดไลค์กดแชร์เหรอครับ
ของเราก็คือไม่ได้กดแชร์ครับของเราจะเป็นในส่วนของการเข้าไปกดติดตามในช่องนะครับจะเป็นเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็โรงแรมเป็นคลิปเลยสั้นๆนะครับกดติดตามกดหัวใจนะครับแล้วก็เข้าไปดูคลิปในช่อง TikTok ของเราแคปหน้าจอครับส่งมาทางไลน์ในส่วนนี้ก็ได้ค่าตอบแทนแล้วนะครับฝ่ายบริการเนี่ยโอนจ่ายให้วันต่อวันเลย
อ๋อเหรอครับ แค่กดไลค์ก็ได้เงินแล้วเหรอครับ
ใช่ครับก็คือไม่ต้องแชร์ครับเพราะเขาจะกดติดตามกดหัวใจนะครับดูคลิปเลยสั้นๆในช่อง TikTok กันนะครับในส่วนของการโปรโมทนะครับแบบว่า follow นะครับผมครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังหา
อ๋อ
partner ออนไลน์นะครับ
เอ๊ะ แล้วผมได้เงินได้ยังไงอะครับ ถ้าแค่กดไลค์
อ๋อได้เงินได้ยังไงก็คือเหมือนว่าการที่อยากมาเป็นพนักงานในส่วนของการเป็น partner นะครับออนไลน์ก็คือของเราเนี่ยแค่ไปกดติดตามให้แต่เราจ่ายเป็นตัวเงินให้นะครับก็คือสะดวกเวลาไหนก็ได้นะครับผมก็จะง่ายหน่อย
อ๋อ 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 แค่กดหัวใจ กดติดตามก็ได้เงินเลยเหรอครับ แล้วมัน แล้วมันได้เยอะไหมครับ
ตรงนี้ทางช่องเราเนี่ยก็คือให้เลยนะครับสามสิบบาทแค่ที่ไปกดติดตามกดหัวใจตรงนี้ต้องสอบถามรายละเอียดกับฝ่ายบริการนะครับผมให้ใน add ไลน์น้องไปได้ไหมครับ
ผมสนใจในโมเดลธุรกิจนะครับ บริษัทคุณหาคนแล้วคุณจะให้ผม สามสิบ บาท อย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเกิดเพจนั้น
ใช่
เพจนั้นอยากมีคนกดไลค์ ห้าหมื่น คน ห้าหมื่น คูณ สามสิบ ห้าหมื่น คูณ สามสิบ ได้เท่าไหร่ครับ ห้าหมื่น คูณ สามสิบ ได้เท่าไหร่ครับ ห้าหมื่น คูณ สามสิบ ได้เท่าไหร่ครับ กดเครื่องคิดเลขให้หน่อยได้ไหมครับ ผมจะคิดเงิน
ห้าหมื่นคูณสามสิบ
ครับ
ล้านห้าแสน
อุ้ย อุ้ย บริษัทคุณจ่าย หนึ่งล้านห้าแสน ให้คนอย่างพวกผม เพื่อที่เพจนั้นก็จะได้มีคนกดไลค์ ห้าหมื่น คนในหนึ่งคลิปเนี่ยนะครับ
ก็คือเราอ่าเหมือนเป็นการโปรโมทในส่วนของช่องแต่แค่ที่เข้ามา
รู้รู้รู้ไอไอโปรโมทโปรโมทเข้าใจเลยฮะ โปรโมทเข้าใจ
ตรงนี้ครับรายละเอียดเราต้องถามฝ่ายบริการเพราะเขาให้รายละเอียดน้องมาเนาะ
แล้วคุณฝ่ายอะไรฮะไอถ้าไม่ใช่บริการ
ของเราเนี่ยก็เป็นฝ่ายบริการฝ่ายประชาสัมพันธ์ครับ
เอ๊ะในฝ่ายประชาสัมพันธ์ของคุณมันต้องเป็นฝ่ายเซลล์หรือเปล่า เป็นคนหาลูกค้าหา partner เข้าหรือเปล่า ประชาสัมพันธ์มันคือการเอาข้อมูลในองค์กรตัวเองมาบอก มาแจ้งให้ประชาชนทราบหรือเปล่าฮะขอผมคุยกับฝ่ายบริการได้ไหมครับ
ได้ครับฝ่ายบริการจะเป็นอ่าเป็นนอร์เวย์นะครับอินเล็กนะครับ
แอะ ไม่เอาไม่ไม่ไม่ให้เขาให้เขาโทรมาได้ไหมฮะฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ
นะครับอยู่ในเพื่อนอ่า
ไม่ได้จดจะรบกวนอะไรครับผมยังไม่ได้จดเลยผมฟังไม่รู้เรื่องผมฟังไม่รู้เรื่องคุณ
นะครับ
มึงบ้าเปล่าเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย
คุณมีหัวหน้าไหม
หัวหน้าเหรอหัวหน้า add ไลน์เลยครับ
หัวหน้า add ไลน์เหรอ
ใช่ครับ
กูหอยกูหอย
วันวันเจอแต่เหี้ยอะไรไม่รู้ไหมจะถ่ายคลิปก็ฝนตกพอจะเริ่มถ่ายได้ฝนหยุดตกอ่ะไอ้เหี้ยมิจฉาชีพโทรมา
ก็ดู อันนี้ถึงไหนแล้วเนี่ยนี่เรายังไม่เริ่มอีกเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มมาครึ่งโลแล้ว
วิ่งมาประมาณหนึ่ง
ประมาณเจ็ดร้อยเมตร
เออ มันก็จะเป็นที่มันสวยๆอย่างนี้ แต่ว่าเรื่องทางวิ่งมันก็เหมือนเขาก็ไม่ได้กำหนดรูทเหมือนสวนลุมเหมือนสวนอื่นๆเนาะว่ามันมีทางเดียวอะไรเงี้ย เพราะตรงนี้เมื่อกี้มันก็มีทางที่มันบอกว่าแยกไปตรงนี้ได้
เราก็แยกไปตรงนู้นตรงนี้ได้เลนนี้คือเลนที่เราวิ่งหรือเดินใช่ปะกับอีกเลนหนึ่งฝั่งนู้นเป็นแบบเหมือนของจักรยานก็แยกไปเลยเลนคนวิ่งกับเลนจักรยาน
ก็สวยแล้วก็สะอาด
ทางดีเป็นยางมาตุเป็นยางมาตูมซะแล้วกูเป็นยางมาตูมซะแล้วเป็นยางมาตอยเนี่ยตรงนี้มีที่ให้จอดจักรยานด้วย
ใช่ อ๋อ นี่จอดจักรยานได้ เราเห็นที่คนชอบก็คือเขาจะเดินขึ้นไปบนนั้นแล้วไปถ่ายรูปตรงนั้นใช่ป่ะ
เออ
แล้วพวกเราเอาไงดี พวกเราสักรอบนึงก่อนแล้วค่อยขึ้นไปไหม
เราเออเรา เราไปทางปกติก่อนดูว่ามันรอบหนึ่งอ่ะเรากี่โล
เออ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปตรงนั้น แล้วก็ไปสวนนู้น แล้วก็จบ
ตอนแรกนึกว่าแบบเออตอนแรก
วิ่งแป๊บเดียว
ขามาสวนเบญจกิติก็แบบโลโลครึ่งไม่เกินสองอะไรอย่างงี้ปรากฏว่าเจ็ดแปดโลเดี๋ยวต้องเข้าแน่เลย <laughs> ดูทรงแล้ว
เออ คือเมื่อกี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาแหละ เราก็ชอบคุยนะเรา
ชอบคุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เรา เราเป็นสายที่จะทำให้มันเสียเวลา แล้วก็จบด้วยแช่งมัน
สุดท้ายเธอปิดไปว่าอะไรแล้วนะ
ขอให้ โอ้ย อันนี้ก็เป็นทางแยกอีกทางหนึ่งทุกคน
เราจะไปรอบก่อนรอบนอกแล้วคือระหว่างรอบอ่ะมันก็จะมีร่องที่เป็นแบบผ่าเข้าไปในตรงกลางอะไรเงี้ยคือใครอยากวิ่งรอบเล็กๆแบบว่ามาเดินเล่นเล่นกับลูกอะไรเงี้ยอาจจะไป
เออ อืม
รอบเล็กแต่อันนี้เราคือไปขอบทั้งหมดดูว่าขอบใหญ่มันเท่าไหร่รอบทางก็เป็นป่าป่าเป็นสวนจริงๆขอบขอบข้างนอกเขาก็น่าจะให้หมามาเดินเล่นไล่ด้วย
คือต้องเล่าอย่างนี้ว่าตรงนี้มันมีโซนหมาด้วย เนก็ชอบพาหมามาวิ่งอยู่แล้วตรงนี้ แต่มันเป็นที่เล็กๆ เออ
เออ
แต่มันก็ไม่ได้เล็กจิ๋วขนาดนั้นนะ มันก็แบบเพียงพอมากเลยที่จะแบบเป็น community คนเลี้ยงหมาแล้วเอาหมามาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
หมาเราก็ friendly ซะด้วย
เออ ใช่ อันนี้มีประวัติแผนที่ นี่ ไหนเราเข้ามาจากตรงไหนนี่
อ๋อนี่ไงอยู่อันนี้แล้วเราเข้ามาจากตรงนี้
แล้วเราก็เข้ามา
นี่เราเรากำลังอยู่แถวๆตรงนี้
นี่เราอยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะวิ่งรอบนี้ รอบหนึ่ง
เออหักเข้าไปตรงนี้ ก็ไปวิ่งรอบนี้
ดูไกลจัง มาดูประวัติหน่อยสิ สวนเบญมีพื้นที่ สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ อยู่บริเวณที่ดินของการยาสูบแห่งประเทศไทย เมื่อมีการย้ายโรงงานยาสูบเดิมออก เออ เราอ่านเรื่องนี้มา เขาบอกว่าใครสักคนหนึ่งอ่ะ เขาไม่อยากให้กรุงเทพเนี่ยมีโรงงานยาสูบอยู่กลางเมือง เขาก็เลยย้ายออกไปที่ชลบุรีหรือที่ไหนสักที่เนี่ย พอย้ายออกไปที่มันก็เลยโล่งเยอะ แล้วก็พัฒนาเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่โดยกรมธนารักษ์กระทรวงการคลัง สวนเบญสร้างขึ้นครั้งแรก ราชินีพระราชพันปีหลวง เนื่องในโอกาสครบ ห้ารอบ หกสิบ ปี พระราชทานว่าชื่อสวนเบญจกิติ ต่อมา สองห้า ห้าห้าเก้า ร่วมกับกองทัพบกพัฒนาเป็นสวนป่าใจกลางเมืองเชื่อมต่อสวนเบญจกิติเดิมเพื่อสืบสานราชินีเนื่องในวโรกาสครบเจ็ดรอบสำนึกรักคุณป่าน้ำสิ่งแวดล้อมให้กับคนเมืองเป็นต้นแบบสวนสาธารณะในเชิงนิเวศเพื่อประโยชน์
เป็นการพัฒนาที่ดินที่เป็นในทางดีจากโรงงานยาสูบเดิมก็เปลี่ยนมาเป็นสวนสาธารณะที่สวยงาม
ที่เรารู้สึกที่นี่ดีมากๆคือทำดีคือจริงๆอ่ะประเทศไทยอ่ะถ้าเอาจริงอ่ะทำอย่างเงี้ยก็ทำได้แต่ทำไมไม่ค่อยทำอ่ะไปเดี๋ยววิ่งต่อกัน
ได้เยอะ ไม่งั้นเดี๋ยววันนี้มันจะไม่จบไง
อืม
ดูจากฟ้าฝนแล้วก็ดูทรงแล้วไม่รู้จบไหม
เฮ้ยมันเริ่มเนี่ยแล้วเอออันเนี้ยมันเป็นอัฒจันทร์กลางแล้วมันเป็นรูปพระจันทร์เนี่ยแล้วเราอยู่ใกล้ตรงนี้เราไปดูกันหน่อยไหม
ได้เนี่ย
ไป
ชมจันทร์เหรอ
เออ
จัดจัด
ว้าว
จริงตรงนี้น่าจะเหมือนมอชอนะที่ให้เอาหมามาวิ่งเล่นตรงนี้ได้
อ๋อนี่ก็เป็นอัฒจันทร์แสดงว่าตรงนี้เราน่าจะเช่ามาทำอะไรสักอย่างได้ปะ
มอชอ คอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเหรอ
เออ แต่ก็สร้างอ้าวปลูกต้นไม้แล้วไปดูยังไง
จะนั่งไง
อันนี้ตอนเย็นๆนี่คนมาถ่ายรูปกันเยอะเนาะ
ถ่ายกลมๆใช่ใช่ใช่
ซึ่งตรงนี้เราวิ่งทะลุเข้ามาจนสุดของสวนเบญจกิติมันก็จะเป็นถนนตรงนี้มันก็คือทางด่วนแล้วก็มีถนนก่อนที่จะเป็นทางด่วนก็คือตรงนี้
มันจะเป็นเส้นที่ทะลุจากพระรามสี่ไปเพลินจิต
เออ อันนี้เราก็วิ่งถึงหัวมุมแล้วของสวนเบญเราก็จะเริ่มวิ่งไปตัดเข้าไปอีกทางหนึ่งแล้ว
ใช่
นี่รู้ป่ะว่านี่คือ อี พี ที่เท่าไหร่ของรายการเรา
ไม่รู้ค่ะเพราะมันสลับกันอันใหม่อันเก่าอะไรก็ไม่รู้แหละ
เอานับแค่ว่าไม่นับอันรีเมค
ไม่รู้ค่ะ
นี่คือ อี พี สิบแล้วนะ
สิบแล้วเหรอ
เออ
เราวิ่งกันมาสิบที่เลยเหรอ
ใช่วิ่งกันมาสิบที่แล้วสิบที่เนี่ย message ที่อยากจะบอกให้กับทุกคนก็คือว่าทีมพวกเราเนี่ยก็มีเรามีเนมีอูคนถ่ายแล้วก็บีเวอร์คนทำกราฟิกต่างๆแล้วก็เชลซีคนตัดต่อก็มีกันห้าคนซึ่งเชลซีเนี่ยก็เรียกว่า
เทพเหรอ
เป็นเทพแต่ว่าเชลซีเองก็ใช้ความตั้งใจและมุ่งมั่นมากในการที่จะตัดออกมาแต่ละคลิปเราก็จะเห็นได้เลยว่าตั้งแต่มีเชลซีเข้ามาใน อี พี สาม
เป็นต้นไป
เออคลิปมันก็สนุกสนานขึ้นมาทุกคลิปเลยแต่ว่าก็เชลซีทุกวันนี้ก็ตาเจ็บนิดนึง
ณวันที่เราถ่ายอยู่นี่คือเชลซีกำลังตัดคลิปอีกอันหนึ่งของเราอยู่ด้วยตาที่ใช้ได้ข้างเดียว
คือเราก็ถามตลอดนะไม่ใช่ว่าเราแบบว่าเฮ้ย
ตะบี้ตะบัน
มึงไปทำมาซะอะไรเงี้ยเราก็ให้เชลซีทำตามที่ไหวมาตลอดแต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกก็คือ
พักไปพักไป
คลิปพวกเราอ่ะ
มันดีนะ ดูเหอะ
คือเชลซีมันเก่งจริงๆมันทำให้คลิปเราออกมาสนุกได้จริงๆเงี้ย
คือแบบตอนถ่ายก็คือทุลักทุเลบ้างฝนตกบ้างเจอนู่นเจอนี่บ้างแบบตอนถ่ายก็แบบมันจะออกมายังไงว่าแต่เชลซีคือทำให้ออกมาแบบกลายเป็นวิดีโอขั้นเทพ
เออ ใช่
ได้ทุกอันเลย
ก็ขอร้องทุกคนที่ใครได้ดูอยู่ถึงตอนนี้ถ้าไม่รักพวกเราก็รักเชลซี
รักเชลซี
<laughs> กด Subscribe ให้หน่อย
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
เพราะว่าทำคลิปเนี่ยมันใช้เงินใช้แรงใช้หลายอย่างมากจริงๆรายการที่นั่งในห้องส่งแอร์เย็นๆก็มีนะแต่เลือกที่จะทำรายการวิ่ง
แล้วเริ่มทำคลิปตอนที่เป็นหน้าฝนด้วย คือก็ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักบางคลิปก็คือถ่ายสองรอบอะไรแบบนี้
อ้าวทุกคนสวัสดีวันนี้ก็มาดูนี่นะเขาก็ทำขึ้นมาใหม่ก็พวกเราก็ช่วยๆกันทำไอ้นี้ขึ้นมาก็ออกมาดูดีอ้าวน้องมาทำอะไรสวัสดีทำอะไร
มาวิ่งมาวิ่งค่ะ
เอาเหรอก็ดีก็วันวิ่งก็ได้สุขภาพนะ
ท่านมาทำอะไรคะวันนี้
มาวิ่งแล้วก็มาดูพวกแบบว่าพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะพวกเราก็ช่วยๆกัน
จะทำอะไร
ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าปกติอะไรก็มีช่วยๆกันตลอดนะก็ช่วยๆกัน
ก็ฝากพวกเราช่วยกันนะครับผม
เอาจริงๆดีกว่าแต่อันนี้คืออะไรอันนี้เนก็เล่ามาถ้าเนรู้อ่ะ
ไม่รู้ก็คุณอยากรับบทบาทนี้คุณก็น่าจะรู้ว่ามันคืออะไรไง
เขาห้ามเข้าอ่ะ
เขากำลังก่อสร้างอยู่แต่ว่าเราเห็นในโครงอ่ะเขาเขียนว่าพิพิธภัณฑ์สวนป่าเบญจกิติซึ่งยังไม่เสร็จตอนนี้ก็รอท่านนะท่านงบลงยังอ่ะท่าน
อืมก็เนี่ยเดี๋ยวพวกเราช่วยๆกันเป็นปลูกต้นไม้คนละสามสี่พันต้นก็อะไรอ่ะพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยไปดีกว่า
ฮะ ไปไปมึงอ่ะไป
<laughs> ตรงนี้มันก็อันที่รูทเราวิ่งเราก็วิ่งต่อไปได้แต่ว่าตรงนี้เราก็จะไปทะลุอีกสวนหนึ่งสวนเบญจกิติอีกอันหนึ่งที่มันจะวิ่งรอบบ่อน้ำใหญ่ๆบ่อน้ำยาสูบเก่า
ขอบขอบ ตอนนี้คือจากตรงขอบขอบที่เราวิ่งมาเราวิ่งมาประมาณสามโลแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่ออีกอันหนึ่งตรงที่มันเป็นรอบบ่อน้ำก็คือใครที่จะมาก็ให้ดูเลนดีๆ <laughs> ว่ามันจะมีทั้งเลนจักรยานกับเลนคนวิ่งก็วิ่งให้ถูกเลนไม่งั้นจะโดนยามดุได้
เออ
ยามค่อนข้างดุ
รีวิวอันนู้นหน่อยไหมที่อยากให้รีบรีวิวไม่ใช่อะไรนะ
ฝนมันจะมาแล้วมันมืดมาเลย
ว่าทอร์นาโดกลับมาอีกแล้วอ่ะอันนู้น
มัน ก็สวยงามวิ่งง่าย
ใช่
รอบใหญ่ร่มรื่นไม่
สะอาด
วิ่งแล้วก็เพลินอ่ะดูนู่นดูนี่ไปได้
อืม มีที่จอดรถ
เออสะดวกสบายที่จอดรถเยอะ
สิบคะแนนเต็มอันนี้ก็เป็นอีกสวนเบญอีกอันนึงมันอยู่ติดกับศูนย์สิริกิติ์ก็เดี๋ยวเราวิ่งอันนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยสักเล็กน้อยแล้วเราจะไปจบตรงสะพานจะได้จบตรงสะพานไหมวะแต่ว่าเมื่อก่อนเราวิ่งตรงนี้บ่อยเราเคยทำงานที่อยู่ตรงอันนี้มันก็จะเป็นน้ำกว้างๆใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ที่ไหนที่มันมีน้ำเยอะๆนี่มันสวยหมดเลยเนาะ
ถ้าอยู่กลางเมืองด้วยแต่เสียอย่างเดียวตรงนี้รถติดนิดนึง
อ๋อใช่ตรงแยกอโศก
ไม่ติดนิดนึงอะติดจนมีแฮชแท็กว่าแยกอโศกอะไรนะ
ติดชาตินี้ได้ไปชาติหน้า
เออประมาณนี้
ใช่และแยกอโศกมันเจ็บปวดตรงที่มันมี บี ที เอส อยู่ข้างบนแยกแล้วก็มีป้ายเขียนว่ากรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัว
กรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัวแล้วทุกคนก็จะถ่ายไปเฮียนี่มาตอนที่รถติดแล้วฝนตก
นี่แต่ว่าศูนย์สิริกิติ์ทำใหม่อ่ะก็สวยเลยนะ
อยากมางานหนังสือ
รู้สึกว่าปีสองปีหลังมาในชีวิตยุ่งจนไม่ค่อยได้มางานหนังสือเนาะเมื่อก่อนทำงานอุกบีมางานหนังสือแบบมันมาก
มาทุกปีปีหนึ่งสองครั้งได้มั้ง
สองครั้งสิบวันเดินมาเป็นยี่สิบวันทางโค้งครับทุกคน ไปค่อยๆโค้งไปครับ แล้วทำไมเราวิ่งจะไหวไหมครับ
โค้งไง
<laughs> นี่ว่าหามากเลยนี่เกาเกาหลังให้หน่อยครับ ขึ้น ขึ้นลง
เดี๋ยวเก็บ insert ก่อน
ซ้าย เฮ้ยถ่ายกูเกาหลังไว้สิโมเมนต์ลง ซ้าย ซ้ายขึ้น ขึ้นขึ้น เกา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 ให้ตายห่าไปเลยเกา โอเค
มึงดู
โอ้โห
อังกอร์
สมัยท้องฟ้าวิปริตแปรปรวน
สปอนเซอร์ไม่เข้าแต่อังกอร์เข้าทุกคลิปครับตกทุกที่ที่ตีนเราไปสัมผัสโดนพื้นบริเวณนั้นไม่ว่าจะฮ่องกงจะไทยในจังหวัดใดตกแม่งหมดไม่สน footage ใคร เดี๋ยวจะหาว่าพวกเราเวอร์ที่ชอบบอกว่าวิ่งไปที่ไหนที่นั่นฝนจะตก
เออ ข้ออ้างอะไรอย่างงี้หรือเปล่าพูดแบบข้ออ้างหรือเปล่า
อืม อ่ะ
นะจะให้ดูเลย
มา หันละ เห็นเลยว่าฝนอ่ะเป็นสายลงมาเต็มเลย
เห็น กำลังพรั่งพรูลงมาเลย จะครบไหม
อีกไม่นานเราด้วยแน่นอนโอ้ยเมฆตรงนี้เร็วและต่ำมากเลยเนี่ยดูดิมันคงหนักมากแล้วอ่ะ
เอาไงดีเรา
เออแต่ลมมันไปทางนี้นี่แสดงว่าตรงนี้มันสว่างไง
สว่างก็เฮียแล้วอ่ะหมุนอีกรอบไหมลองดูอ่ะหมุนมาทางนี้ มืดกว่าอันนี้อีกอ่ะไม่ว่าจะมุมไหน
อุ้ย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 เห็นไหมมันไล่มันไล่มาทุกที
เฮ้ยไม่ได้ไล่แล้วครับตรงนี้ก็ปีละอองฝนมาแล้วครับ
มันไล่มันไล่มาทุกทีมันเป็นแบบสีมันจางเรื่อยๆจางเรื่อยๆนั่นแหละเห็นไหม
ไม่จางครับฝนใส่หน้าแล้วครับ
ตึก ตึกตรงนั้นหายไปแล้ว
ถ่ายตรงนั้นอู้ถ่ายกับกล้องนู้นดูคนกำลังวิ่ง
เราไปศูนย์สิริกิติ์ ไอ้เหี้ยมาแล้ว แล้วไม่อย่างนี้ทุกเทปเลย
ดีนะที่เราอยู่ตรงนี้พอดี ดีนะอยู่ตรงฝั่งที่เป็นศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ดูผมดิดูความแรงดูผมดิดีที่อยู่ฝั่งนี้พอดีก็เลยแบบมีที่หลบได้ถ้าไปอยู่ฝั่งนี้ก็คือตกอ่ะเหมือนตอนที่เราไปฮ่องกงอ่ะเปียกไปยันกางเกงในอ่ะ
เออ
ว่าตรงนี้ไม่น่ารอดนะ
โอ้ยโอ้ยหนักหนักหนักโถฝนหนักมากก็ตึกที่เห็นว่าสวยๆอ่ะหายไปหมดเลย
พัก หายไปหมดแล้วเห็นไหม
ที่ตรงนี้ไม่เหลือเลยแล้วฝนมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆ
ก็เดี๋ยวเราพักก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าฝนมันจะหยุดไหมถ้ามันไม่หยุดก็
ก็ไม่หยุด
มีการถ่ายซ่อมแน่นอนเกิดขึ้นแต่ถ้าหยุดก็อาจจะถ่ายต่อวันนี้
เออโอเค
ไป
ไป
หัวเหยิงไปหมดแล้ว
ผ่านไปเกือบชั่วโมงก็ยังไม่หยุด
คือเหมือนจะไม่ตกหนักแต่ก็ยังตกอยู่ ตกแบบออกไปเปียกอะแต่ข้างหลังเราก็เป็นความสวยงามของการฝนตกก็คือมีลุงกินน้ำอยู่ตรงนู้น
วันนี้ก็น่าจะรีวิวได้ประมาณนี้ทุกคนก็อยากจะฝากไว้ว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ แต่ถ้าวิ่งอยู่และได้กินของอร่อยสวยงามกว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเค เดี๋ยวตัดไปฟลิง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 
เอาเอาเอา
เอา
ไปอ่ะและหลังจากผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนมา และนี่ก็เป็นโซนสุดท้ายที่เราจะรีวิวกัน นั่นก็คือเป็นโซนสะพานครับผมนี่
มาเดินมาเดทกับแฟนก็อบอุ่นโรแมนติกอยู่นะ
เออ ปกติคนจะมาถ่ายรูปกันเยอะมาก เขาแต่งไฟได้แบบโรแมนติกมาก
เหมือนที่เกาหลีอะประมาณหนึ่ง
เออ ใช่ มันก็จะเป็นสะพานลัดเลาะไปทั่วเลยทางขึ้นเยอะทางลงเยอะ แล้วก็มันไม่รู้ว่าวิ่งกันไหมวะ
เห็นวิ่งแต่ว่าไม่ได้เยอะมาก
อ่ะ เรามาสรุปหน่อยดีกว่าเนว่าวันนี้เราผ่านอะไรมาบ้าง ก็มีสามโซน
ดีนะ มีทางรอบนอกที่เป็นยางมะตอยข้างนอกที่เป็นเป็นเหมือนลู่วิ่งแบบจริงจัง
อ่า ตรงนั้นก็มันจะมีพื้นบอกอยู่ว่าตรงไหนวิ่งตรงไหนจักรยาน
ใช่ แบ่งเลนกันไปเลย วิ่งวิ่งไม่ต้องหันหลังพะวงหลังอะ
เนให้กี่คะแนนอันนั้น
โอ้สิบไปเลย
อืมสิบเพราะว่าสวยสะอาดอากาศดี
อืมสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
เออ ใช่ แล้วโซนที่สองก็จะเป็นสวนเบญจกิติที่วิ่งล้อมรอบอ่างน้ำอ่างน้ำยักษ์ตรงศูนย์สิริกิติ์ตรงนั้น
สระน้ำ ใช่
อ๋อ ตรงนั้นเรายังวิ่งไม่เสร็จเลยนี่รีวิวไปหน่อยเดียวเอง
เราวิ่งไปได้แค่ประมาณ
แต่มันก็จะเป็นอย่างนั้นน่ะ รอบนึงนั่นแหละ พื้นมันก็จะเป็นพื้นที่มันเป็นอิฐเราอะชอบฝั่งนี้มากกว่าฝั่ง
ฝั่งที่เป็นสวนป่า
ใช่ ฝั่งที่เป็นสวนป่าตรงนี้ พื้นมันเรียบ แล้วก็มันก็สวยเออ
มันวิ่งสบายกว่า
แต่ว่าก็แล้วแต่คนเพราะคนวิ่งอันนั้นเยอะมาก ซึ่งตรงนี้ก็เป็นโซนสะพานโซนที่สาม แต่จริงๆมีโซนที่สี่สำหรับใครที่เลี้ยงหมาก็เอาหมามาได้
ใช่
แต่ว่าถ้าวิ่งเรื่องวิ่งของเราคือสามอันแล้วกันอย่าพูดอะไรออกนอกเส้นได้ไหมครับ
ไม่ได้พูดที่อะไรเลยค่ะ
ครับ นี่ตรงนี้ โอ้โห ดูความโรแมนติก
วิวยังสวย ไหนๆทำทำท่าโรแมนติกให้เขาดูหน่อยแต่ใส่เพลงเกาหลี
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
พอหลังจากถ่ายเสร็จเป็นไง กดกันที่เราบอกกันตอนแรกว่าเราจะวิ่งให้แบบรอบนอกจนครบใช่ป่ะแล้วก็ไปวงในที่เป็นสระน้ำจนครบแล้วก็ค่อยขึ้นตรงนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าทำได้ไม่ครบตามที่พูดไว้ตั้งแต่แรกเพราะว่าฝนตกต้องตัดแบบว่าบางส่วนทิ้งไปแต่ว่าก็เป็นที่ที่เหมาะกับการ
ใช่ ก็
แล้วไอ้ตากล้องก็ไม่บอกเหี้ยอะไร
ครับ
ไล่ไล่มันออกไล่มันออก
นี่อ่ะให้ให้หันไปอูหันไปได้ปะ
ได้
อ่ะเดี๋ยวไปดูภาพพวกเราวิ่งกันสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจบคลิปนี้กันไปเลย
อืม
นะครับก็ใครที่อยากให้ไปวิ่งสวนไหนอีกมีสวนไหนสวยๆก็บอกมาได้เพราะว่าพวกเราก็คือรายการ วิ่งไหนแค
แล้วไอ้จังหวะโยนอะไรเมื่อกี้ไม่นับอะไรเลยเหรอแล้วกูจะโยนอะไรแก้วน้ำก็ไม่ได้แล้ว
ก็กลับมาพบกันใหม่ได้กับผมปอนและดิฉัน
เนเน่จัง
กับรายการวิ่งไหนแค
<laughs>
เย้ เย้